Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ
สินแสแก้ดวง โดย อารัตกติกา ผมสีดอกเลาของสินแสที่ตอนมาถึงใหม่ๆยังดูเรียบร้อยเป็นทรงอยู่ ตอนนี้เริ่มกระเซาะกระเซิงเพราะเจ้าของหมั่นเกาหมั่นดึงทึงเหมือนเจ้าตัวจะหงุดหงิด ประวิตรลอบมองด้วยความรู้สึกว่าชีวิตที่แสนวุ่นวายของเขาตอนนี้กำลังมีอิทธิพลต่อสินแสแก่ไม่ใช่น้อย ที่ทำได้ก็แค่เดินตามแกไปรอบๆบ้าน อยากจะเอ่ยปากถามอะไรก็เกรงใจสีหน้าเครียดๆแล้วจู่ๆแกก็หยุดเดินหันกลับมาถามผมด้วยสำเนียงจีนชัดแจ๋วทั้งที่หน้าตานั้นมองยังไงก็ไทยแท้ๆที่เหลือว่าเป็นหนี้อ่ะ เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะ เอ่อสิบล้านครับอาจารย์ แต่ ผมยังไม่รวมที่ผมยังต้องผ่อนบ้านหลังนี้กับรถสามคันแล้วก็แล้วไอ้ค่าผ่องบ้านผ่องรถนี่หรือไม่นับเป็นหนี้หรือไง เรียนจบอะไรมา เขาไม่สอนไม่บอกหรือไงว่าไอ้ที่ต้องผ่องต้องส่งมันก็หนี้นั่นแหละ หนุ่มใหญ่อ้าปากค้าง สีหน้าสีตาสินแสเท่าเอาเรื่องเหมือนอย่างกับเขาไปฆ่าใครตายมาอย่างนั้น ถ้าไม่ติดว่าตอนนี้หาทางออกให้ชีวิตไม่เจอเป็นตายร้ายดีเขาจะไม่ยอมให้สินแสแก่ท่าทางมันหัวหน้าพรรคกระยาจกนี่เข้ามาเดินอยู่ในบริเวณบ้านเด็ดขาด เมื่ออาทิตย์ก่อนหลังจากนั่งคิดนอนคิดข้ามวันข้ามคืนแล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปหาเงินมาจากไหนเพื่อใช้หนี้บัตรเครดิตหกใบที่ใช้เกินวงเงินไปทุกใบเพราะหมุนเอาใบนั้นมารูดใช้หนี้ให้ใบนี้วนไปเวียนมาดอกทบต้นต้นทบดอกงอกงามอยู่ในนั้น แถมยังมีที่กู้จากธนาคารมาอีกต่างหากเพื่อซื้อที่ดินเอาที่ไปจำนองเอาเงินมาปลูกบ้านแล้วเอาบ้านไปเข้าธนาคาร ค่างวดที่ต้องผ่อนรถสามคันรุ่นใหม่ล่าสุดที่โฆษณาว่าดอกเบี้ยถูกที่สุดในรอบร้อยปี ค่าเทอมลูกชายสองคนในโรงเรียนเอกชนดันมาต้องจ่ายชนกับค่าเงินกู้ที่ต้องจ่ายดอก เงินเดือนเกือบแสนที่น่าจะทำให้อยู่สบายอย่างที่คิดไปทั้งชาติหลายเดือนมานี้ไม่เคยมีเงินเหลือ อย่าว่าแต่จะเก็บออม หักจากค่าสารพัดประกันที่ทำเผื่อไว้เพื่ออนาคต ตอนนี้ไม่พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่แต่ละเดือนด้วยซ้ำไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เขาต้องเป็นลูกหนี้แม้กระทั่งร้านขายของชำปากซอย เขากำลังจะฆ่าตัวตายเพราะหาทางออกให้ชีวิตไม่เจอ ไม่รู้จะอยู่อย่างไร ข้าราชการระดับสูงอย่างเขากำลังจะล้มละลายจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าเรื่องหนี้มหาศาลของเขากลายเป็นเรื่องโจ๊กในหมู่เพื่อนพ้องวงการเดียวกันชาวบ้านร้านตลาดคนที่เขาเคยมองด้วยหางตาคงจะหัวเราะเยาะกันสนุกสนาน แต่ก่อนที่กำลังจะตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเสียด้วยอาวุธคู่มือที่ซื้อมาเพื่อใช้ปกป้องทรัพย์สินในบ้าน เพื่อนรักเกลอเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานก็โทรศัพท์มาหา หลังระบายความทุกข์จนหมดเปลือกผลที่ได้คือเพื่อนส่งสินแสแก่ๆคนหนึ่งมาที่บ้าน สินแสที่สภาพไม่ต่างเท่าไรกับวณิพกข้างทางเสื้อผ้าเก่าน่ากลัวว่าจะขาดติดมือถ้าจับแรงไปสักหน่อย รองเท้าแตะหูหนีบเก่าจนเหมือนกับไปเก็บมาจากถังขยะข้างละสี มีเท่านี้จริงๆที่เห็นอยู่บนตัว แกมามือเปล่าไม่มีอุปกรณ์ด้ายสายสิญจน์อะไรทั้งสิ้น หน้าตาไม่เป็นมิตรนั่นยังมองเหยียดเหยียด ถ้าไม่ติดเกรงใจเพื่อนแถมตัวเองยังเหมือนลอยกลางทะเลเจอเศษฟางยังต้องคว้าไว้ก่อนอย่างนี้เขาจะตะเพิดให้ตาแก่นี่ออกจากบ้านแทบไม่ทัน อาจารย์บอกบุญ แกเก่งมากแกได้ทุกเรื่อง บอกอะไรให้เชื่อแกทุกอย่างทำตามที่แกบอกรับรองไม่ผิดหวังหรอก นึกถึงคำพูดของเพื่อนเขาก็สะกดกลั้นอารมณ์ก้มหน้ายอมเดินตามหลังอาจารย์บอกบุญราวกับเป็นข้ารับใช้ผู้ติดตามก็ไม่ปาน สินแสเฒ่าเดินสำรวจจนรอบบ้านมองโน่นมองนี่แต่ไม่ได้มีท่าทีจะสนใจสิ่งใดเป็นพิเศษ ประวิตรอดแปลกใจไม่ได้ที่ไม่เห็นท่าทีแกจะตื่นเต้นกับอะไรสักอย่าง เพราะขนาดเพื่อนเศรษฐีของเขาบางคนเข้ามาเห็นบ้านแค่ภายนอกยังอดทำตาตื่นด้วยความใหญ่โตและสวยงามของมันไม่ได้ รอบบ้านล้อมไปด้วยสวนที่ตกแต่งอย่างดีด้วยพันไม้นานาชนิดที่ไปเสาะหามาทั้งเป็นพันไม้ที่หายากและราคาแพง ตัวบ้านเป็นตึกสามชั้นทรงยุโรปแบบสวยคลาสสิก โรงจอดรถที่มีรถราคาแพงจอดเรียงกันถึงสี่คัน แต่สินแสแก่ไม่ได้มีท่าทีตื่นใจกับอะไรสักอย่าง เอ่ออาจารย์ครับ ตกลงผมต้องทำยังไงครับ ต้องแก้ตรงจุดไหนต้องย้ายอะไรผมถึงจะหลุดหนี้หรือต้องทำยังไง ตกลงอาจารย์แก้ได้หรือเปล่า ทำไมอ้วจะต้องแก้ นี่มันเรื่องหนี้ของลือหรือของอ้ว สีหน้าสินแสที่หันมามองขึงขังซะจนประวิตรไม่กล้าคิดว่ากำลังโดนเล่นลิ้น ดูเหมือนแกอยากได้คำตอบจริงๆอ่า ของผมครับ ก็รู้ตัวนี่ นี่ของลือลือก็ต้องเป็นของแกไม่ใช่ว่า ว่าทำได้ก็แค่บอก ส่วนจะเชื่อไม่เชื่อจะทำตามไม่ทำตามนั่นมันเรื่องที่ลือเป็นคนตัดสินใจจะทำเอง ว่าจะไปบังคับอะไรลือได้ ว่ายังไงอะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือเห็นว่าเป็นแค่สินแสแก่ๆจนๆถ้าไม่เชื่อไม่คิดจะทำอะไรจะได้กลับ ไม่ต้องเสียเวลามาบอกอะไรให้มันเมื่อยปากว่ายังไง ครับ เชื่อสิครับ ดี ถ้าอย่างงั้น ว่าจะบอกลือว่า บ้านนี้ มีแต่ของอัปมงคลอยู่เต็มไปหมด แกทำหน้าขึงขังแต่พูดเสียงเบาเหมือนกลัวใครจะได้ยิน จ้องตาเหมือนกับว่ามันจะเป็นหายนะอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีทางแก้ไขได้ เขาอึดอัดจนถึงกับต้องกลืนน้ำลายลงคอ นั่นเพราะมีวิญญาณชั่วร้ายแฝงอยู่ตามสมบัติของลือ มันแฝงเข้ามาทำให้ลือหมกตัว เป็นหนี้ทุกข์ เครียด กินเหล้า และที่สุด คิดจะฆ่าตัวตาย ลือจะต้องตายแน่ถ้าแกไม่ทันแล้วชีวิตลูกเมียลือก็จะไปไหนไม่ได้หมุนเวียนทุกโศกไม่จบไม่สิ้นไปทั้งชาติเขาจะสาปแช่งวิญญาณลือให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเฮ้อที่นี่ล่ะ ยังไม่ทันที่สินแสจะพูดจบประโยคประวิตรกระโดดคว้าข้อมือที่กำลังจะชี้หน้าอย่างลืมตัว แล้วผมจะต้องทำยังไงอ่ะ ลือจะต้องเชื่อว่า ว่าบอกอะไร ถ้าลือไม่ทำตามแค่สักอย่างเดียว วิธีแก้เคราะห์กรรมนี้จะไม่สำเร็จ ชีวิตลือจะวอดวายลูกเมียของลือจะผมทำครับผมทำได้ทุกอย่าง เขาเรียบละล่ำละลักบอก ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแน่แต่รู้สึกเริ่มจะกลัวคำบอกที่เหมือนคำสาปแช่งนั้น ทีแรกเขาคิดจะหนีหนี้ด้วยความตายจะได้จบจบสิ้นๆกันไป ลืมนึกถึงคนที่จะต้องรับหน้าอยู่ข้างหลังเมื่อเขาไม่มีชีวิตอีกแล้ว ลูกเมียจะเป็นอย่างไร ขนาดเขายังแก้ไม่ได้คิดไม่ตกกับกองหนี้มหาศาลแล้วยังจะยัดมันให้เป็นมรดกของคนที่เขารักและรักเขาได้อีกลงคอ คิดแล้วจึงเพิ่งรู้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างไม่น่าให้อภัย สินแสมองหน้าเหมือนจะค้นหาว่ายังมีความไม่เชื่อหลงเหลืออยู่อีกตรงซอกมุมไหนของหน้าตาสิ้นหวังของเขา
ถ้าลือเชื่อว่า อยากให้ช่วย พาอ้วไปห้องนอนของลือ เราจะเริ่มกันที่นั่ง
สายตาจริงจังของสินแสเฒ่าสร้างความน่านับถือขึ้นมาทันใด บนสภาพภายนอกที่ดูมอซอ ประวิตรตัดความลังเลไม่แน่ใจทิ้ง เขาต้องเชื่อสินแส ถ้าไม่อยากต้องฆ่าตัวตายหนีความอับอายในภาระหนี้สิน อาจจะต้องทำอะไรที่ใครเห็นว่าเป็นความงมงาย อาจมีพิธีอะไรแปลกๆถ้ามันไม่เหลือบากว่าแรงนักเขาจะยอมก้มหน้าเก็บอาการทำมันให้สำเร็จ จะยอมอายถ้ามันจะช่วยให้ไม่ต้องถูกฟ้องให้อับอายในเร็ววันนี้ ในห้องนอนหรูหราของเขาที่อยู่บนชั้นสามของบ้านหลังใหญ่ สินแสเฒ่าเหมือนเสื่อเก่าๆขาดๆที่ดูไม่เข้ากันอย่างแรง ประวิตรพยายามมองข้ามไม่ใส่ใจสภาพทรุดโทรมเหมือนวัตถุโบราณของแก
ลือหยิบของรักของหวงของลือทุกชิ้นมาวางบนเตียงนี่ อัวจะหาวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ให้
เขาลังเลนิดหนึ่งก่อนจะเริ่มหยิบของออกมาวาง อดแอบคิดไม่ได้ว่าถ้าสินแสเฒ่านี่เป็นโจรนั่นคือเขากำลังเอาของออกมาล่อตาเลยทีเดียว กำลังจะคิดแอบเอาไว้บ้าง
หรือไม่ต้องคิดจะมากักเลยอะเอาออกมาวางให้หมดอะ ถ้าคิดจะเอาอะไรของลูกค้าแล้วอัวจะโสมอย่างนี้เหรอฮะ
ยังกับได้ยินความคิดประวิตรสะดุ้ง แต่คำพูดนั้นส่งผลให้มือทำงานเร็วขึ้นของรักของหวงเริ่มถูกนำออกมาวางบนเตียงเร็วขึ้นเริ่มจากนาฬิกาหรูราคาแพงหลายเรือนบางเรือนเป็น Limited Edition ที่เขาอุตส่าห์ไปหามาเป็นเจ้าของพระเลี่ยมกรอบทองสร้อยทองคำแหวนเพชร
ของเมียลือด้วย ถ้าลือต้องตายเมียลือก็ต้องใช้หนี้ต่อให้ลือวิ่งอย่างไรก็แฝงอยู่ในสมบัติของเมียลือด้วย
คำพูดนั้นทำให้ต้องหยิบของภรรยาออกมาวาง พอของของสองคนออกมาวางเตียงขนาดหกฟุตก็เต็ม พอหยุดวางแกก็เดินวนไปวนมามองอย่างพิจารณา ในที่สุดก็หยิบนาฬิกาขึ้นมาเรือนหนึ่งซึ่งเขาจำได้ว่าเป็นเรือนเก่าเรือนแรกๆที่ซื้อมาใช้ แน่นอนว่ามันถูกที่สุด หลังจากที่สามารถซื้อเรือนใหม่ที่แพงกว่าได้เรือนนั้นก็หมดความหมายไปเลย ประวิตรลอบยิ้ม หากเรือนนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ทำให้ต้องทิ้งหรือทำลายมันไป มันไม่ใช่เรื่องลำบากใจเลย สินแสเฒ่าหยิบนาฬิกาเรือนเล็กของภรรยาของเขาขึ้นมาอีกเรือนซึ่งจำได้ดีว่าราคาของมันพอๆกับเรือนแรก แต่เฒ่าส่งนาฬิกาสองเรือนนั้นมาให้ถือไว้ นาฬิกาสองเรือนเนี่ยเหรอครับที่มีวิญญาณร้ายแฝงอยู่ อาจารย์จะให้ผมทำยังไงกับมันครับ
เปล่า มีแค่สองเรื่องนี้เท่านั้นที่ไม่มีวิญญาณร้ายแฝงอยู่ ที่เหลือทั้งหมดนี่ ลือต้องขายทิ้งไปให้หมด ฮะ ไม่ต้องหา ว่าบอกตรงๆนี่แล้วไงอ่ะ แต่ ถ้าลือไม่เชื่อว่าลือจะต้องชิบหายเพราะไอ้วิญญาณร้ายที่มันแฝงอยู่ เอาอย่างนี้ ว่าถามลือคำหนึ่ง ไอ้ของที่อยู่บนเตียงเนี่ย มันมีชิ้นไหนมั่งไหมที่ทำไมมีมังแล้วลือจะหายใจไม่ออกจะขักใจตายอ่ะบอกว่ามาสิ
ประวิตรกลืนน้ำลาย มองสมบัติที่สู้อุตสาห์สะสมมาหลายปีแล้วจำใจส่ายหน้าช้าๆ
ดี อย่างงั้น ขายมังทิ้งให้หมดอย่าให้เหลือ ลือต้องเลือก อยากมีชีวิตต่อต้องไม่มีมัง หรือจะมีมั่งแล้วไม่ต้องมีชีวิต
สินแสเฒ่าส่งเสียงเฉียบขาดทำให้เขาอดนึกถึงพ่อไม่ได้ จากนั้นแกก็ก้าวฉับๆออกจากห้องทิ้งให้เขามองของบนเตียงอย่างอาลัยจนเกือบลืมว่ายังมีชายชราเดินลากสังขารอยู่ในบ้านอีกคน แกไม่ได้ไปไหนไกลเลย พอโผล่พ้นประตูห้องนอน ก็เจอแกยืนอยู่ข้างแจกันจีนอันยักษ์ขนาดความสูงเกือบเท่าตัวแกอยู่ซึ่งหาซื้อมาด้วยความลำบากและราคาแสนแพง สังหรณ์ไม่ดี เขากลืนน้ำลายลงคออย่างไม่รู้ตัว
อันนี้ ถ้าไม่มีมังหรือจะตายไหม ไม่ครับดี ขายมังไปซะกาลากีนี่ชักๆมีวิญญาณอาฆาตแฝงรอเล่นงานลืออยู่
สายตาเคร่งเครียดจริงจังสบตาตะลึงงันของประวิตร แล้วเหตุการณ์ต่อจากนั้นก็เริ่มและจบลงคล้ายๆกัน คือสินแสเฒ่าเดินไปทั่วบ้านแล้วหยุดอยู่ที่ของมีราคาทุกชิ้นที่เขามีบอกให้ขายมันซะถ้าไม่อยากวอดวายล่มจมหรือตาย ถ้ามีท่าทีลังเลแกก็จะถามประโยคเดิมซ้ำๆ
ถ้าไม่มีมังลือจะตายไหม
หรือไม่ก็ให้เลือก
ระหว่างชีวิตลือลูกเมีย กับมัง ลือต้องเลือกเอาอย่างไรอย่างหนึ่ง ไม่งั้น ถ้ายังมีมังอยู่ในบ้านหรือจะต้อง
ในที่สุดเขาก็จำต้องยอมรับปากว่าจะขายทิ้งอย่างจำยอม กว่าสินแสจะเดินดูจนหมดบ้านเขาก็รู้สึกเหมือนเพิ่งไปผ่านสนามรบมา มันทั้งอ่อนล้าและพบแต่ความสูญเสีย แต่ตาเฒ่ายังคงสีหน้าเฉยเมยเว้นแต่ตอนขู่ให้ยอมตกลงเอาของชิ้นนั้นชิ้นนี้ขายออกไป แล้วทั้งคู่ก็มาหยุดอยู่หน้าโรงรถ แกหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ลืมตา
มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ในนี้เต็มไปหมด
อีกแล้ว ประวิตรอยากจะกลั้นใจตาย ทำไมวิญญาณร้ายในบ้านเขาจึงเยอะนัก
ลือไม่เชื่ออ้วเหรอ ลือเป็นของใหญ่ของโต มีหน้ามีตามีมังสมอง ลือลองหลับตาคิดดูก็ได้ ลองใช้จิตนิ่งนิ่งคิดดู ว่าสัมผัสพบแต่ความทุกข์ ความเครียด ความเดือดร้อนแฝงตัวอยู่ในนี้ ถ้าลือใช้มันต่อไปลือต้อง
หมอเฒ่าหยุดพูด หลับตาลงอีกเหมือนกำลังเข้าจิตสื่อสารกับใครอยู่
หรือต้องเลือก ต้องมีแค่ครั้งเดียว ครั้งที่ไม่มีวิญญาณชั่วร้าย
สินแสพูดพลางแล้วก็ก้าวช้าๆไปหยุดอยู่หน้ารถคันเก่าสุดของเขา ประวิตรลืมตัวกระโดดเข้าไปยืนหน้ารถคันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถอยออกมา รู้แล้วว่าสินแสจะต้องให้ขายมันออกไปแน่ๆสินแสแน่ใจเหรอครับว่ามีแค่คันนั้นที่ไม่มีวิญญาณสิง เขายังเกรงใจไม่กล้าพูดว่ามั่ว
ทำไมมันจะต้องเป็นคันเก่าสุดทำไมมันจะต้องเป็นของถูกสุด งั้นอ้วจะถาม ไอ้รถคันที่ลือกระโดดไปขวางเหมือนกลัวว่าอ้วจะเข้าไปสิงเนี่ย มันสร้างความทุกข์ให้ลือจริงหรือเปล่า
ประวิตรส่ายหน้าไม่คิดชีวิต
อย่ามามุสา ลือยังต้องผ่อนมันอยู่ดอกเบี้ยก็แพงค่าซ่อมก็แพง แถมลือยังหมดเงินค่าแต่งรถไปอีกไม่ใช่น้อย น้ำมันก็ยังแทบจะไม่มีเงินมาเติมอ่ะ ไหนยังค่าภาษีต่อปากัง ลือยังจะว่าไม่ไล่สร้างทุกข์ อีพวกไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา อ้วจะบอกอะไรให้ ถ้าลือไม่ยอมขาย อ้วเห็นแล้วว่า ลือ จะนั่งยิงตัวตายในรถคันนี้
เป็นอีกครั้งที่เขาตะลึงงัน สินแสเฒ่ารู้สิ่งที่เคยคิดเอาไว้ได้ยังไง มันถูกต้องที่เขาเคยคิดจะฆ่าตัวตายในรถคันนี้ สินแสแก่ที่ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจกลับมองเหมือนเห็นอนาคตราวกับได้ยินเสียงความคิดของเขาอย่างน่าประหลาด
ลูกเมียลือจะต้องทุกข์เพราะโรคครั้งนี้อย่างแสนสาหัส
เสียงสินแสจริงจังเหมือนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว มันจริงจังซะจนต้องยอมจำนน แล้วพอคิดถึงลูกและภรรยา อะไรๆก็เหมือนจะด้อยค่าลงไป ครับ ผมจะขายมัน ที่สุดเขาก็ยอมรับปาก สินแสชี้ไปยังรถอีกสองคันที่จอดอยู่ข้างกัน
ครับ จะขายมันทั้งหมดนี่แหละ เล ถ้าเชื่อว่าลือจะไม่ต้องฆ่าตัวตาย ลูกเมียไม่เดือดร้อนไม่มีโศกนาฏกรรมเกิด อ่า
สินแสลากเสียงยาวเมื่อแหงนคอดูบ้านหลังโตแล้วก็ทำหน้าเครียด
เลยอยู่บ้านนี้กันกี่คน สี่คนครับผมภรรยาแล้วก็ลูกชายอีกสองคน อยู่กันสี่คนลือปลูกบ้านใหญ่อย่างกะวัง ว่าเห็นมีห้องเป็นสิบลือไม่รู้เลยหรือไง ห้องที่ไม่มีคนอยู่มันเป็นที่สิงสู่ของวิญญาณร้าย ลือจะต้องขายบ้านหลังนี้ ถ้าภายในเจ็ดวันนี้ยังไม่ขายมันออกไปแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น
อะไรนะ
จะมีเรื่องฆาตกรรม มีคงไล่เข้ามา หรือติดหนี้นอกระบบด้วยใช่ไหม
ประวิตรหน้าถอดสี เขาไปกู้มาจริงๆนี่เป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้คิดจะฆ่าตัวตาย แกรู้ได้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เขาจินตนาการไปถึงเรื่องฆ่ายกครัวแล้วกลืนน้ำลาย คราวนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะยอมรับปากว่าจะขายมัน
ดีที่ลือเชื่อว่า ภายในเจ็ดวันนี้ลือต้องไม่มีของที่อัวบอกให้ขายอยู่อีกแม้สักชิ้นเดียวรวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วย ต้องประกาศขายแล้วย้ายออกทันที และอัวบอกไว้ก่อนนะ เงินที่ได้มาจากการขายของทุกอย่างห้ามเอาไปซื้ออะไรเข้ามาเด็ดขาด เงินขายวิ่งอย่างไรวิ่งอย่างไรจะตามเงินนั้นเข้าไปสิงอยู่ในของที่ซื้อเข้ามาเอง จนกว่าเวลาจะผ่านไปครึ่งปีถึงจะเอาเงินนั่งมาใช้ได้ แล้วระหว่างที่ประกาศขายบ้างก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเก่าก็ได้ หรือเข้าใจหรือเปล่า
ครับ เขาตอบสั้นๆอย่างเชื่อฟัง ลดอัตราที่มีมาก่อนหน้านี้ไปหมดสิ้น ในสมองคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงดีถึงจะขายของตามที่สินแสสั่งไว้ได้ทันเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเพียงสี่วันหลังจากวันนั้นเขาก็สามารถย้ายออกมาจากบ้านได้และไม่มีทรัพย์สินอะไรที่สินแสบอกให้ขายเหลืออยู่อีก เขาย้ายตัวเองกับครอบครัวไปอยู่บ้านหลังเก่าที่เป็นมรดกของพ่อแม่ภรรยาที่ถูกทิ้งให้ทรุดโทรมเพราะไม่มีใครอยู่มานาน มันเป็นของขวัญวันแต่งงานของพ่อแม่ที่เขาไม่เคยสนใจเลยเมื่อหาหนทางมีได้ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้เขาทิ้งทุกอย่างทั้งหน้าตาและศักดิ์ศรีที่คิดว่ามี ย้ายมาอยู่ปรับปรุงนิดหน่อยช่วยกันทำความสะอาดสี่คนพ่อแม่ลูกก็เข้ามาอยู่ได้ ของทุกชิ้นรวมทั้งรถยนต์สามคันและบ้านหลังใหญ่บนที่ดินทำเลทองราคาแพงถูกขายทอดตลาด แม้บางชิ้นภรรยาหวงขอเก็บเอาไว้เขายังไม่ยอม ถามภรรยาอย่างที่ถูกถามว่า ถ้าไม่มีมันจะตายหรือเปล่า อะไรที่ขายได้แล้วได้เงินเอามาก็ไปใช้หนี้ทั้งหมดไม่เก็บเอาไว้แม้สักบาทเดียว ยอมอยู่อย่างประหยัดทั้งที่ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ได้ ในที่สุดเขาก็หมดหนี้แถมยังมีเงินเหลือฝากธนาคารจำนวนหนึ่งซึ่งเขารักษาคำที่ให้กับสินแสไว้อย่างเคร่งครัดคือจะไม่ยอมเอามาใช้อะไรจนกว่าเวลาจะผ่านไปครึ่งปี เขาวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อรักษาชีวิตจนลืมเพื่อนรักคนที่แนะนำสินแสให้สนิท จนกระทั่งเพื่อนโทรมาจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง เสียงเพื่อนหัวเราะมาตามสาย เออแต่อยู่ดีมีสุขหมดหนี้หมดสินเลิกคิดฆ่าตัวตายฉันก็ดีใจด้วย แต่ฉันขอสารภาพกับแกว่า สินแสเขาไม่ได้วิเศษหูทิพตาทิพอะไรหรอกแกอ่านสีหน้าคนเก่งแล้ว <laughs> ข้อมูลเรื่องของแกฉันเป็นคนเล่าเองแหละก็ฟังมาจากที่แกเล่าให้ฉันฟังนั่นแหละ เขาถึงกับอึ้งเมื่อได้รู้ความจริง สินแสเฒ่าไม่ได้เป็นคนวิเศษอะไรที่ไหนแต่แกอ่านใจคนอย่างเขาได้อย่างแม่นยำแล้วแถมยังฉลาดที่สั่งให้รีบตัดสินใจขายของที่ทำให้ทุกข์ไปทั้งหมดในเวลาอันรวดเร็วเพราะไม่เช่นนั้นเขาอาจเสียดายรีรีรอรอจนในที่สุดก็พบจุดจบของชีวิตที่คิดสั้นจนได้ นึกถึงสินแสแล้วก็นึกขำตัวเอง เขาบริหารงานมากมายแต่เรื่องแค่นี้กลับคิดไม่ออก หาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ มองไม่ออกว่าสิ่งใดที่สร้างความทุกข์ คิดจะจบชีวิตแค่เพราะสิ่งที่ไม่มีชีวิต ทอดทิ้งคนที่เขารักเพราะสมบัตินอกกาย ทั้งที่จริงถ้าเขายังมีลมหายใจจะหามันอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แล้วเขาก็ฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้หลังจากวางสายไป แม้เขาจะเล่าให้เกริกเกียรติเพื่อนสนิทฟังเรื่องหนี้สินและปัญหาหนี้นอกระบบแบบหมดเปลือก แต่เรื่องที่เขาเหลือบ้านหนึ่งหลังเป็นมรดกจากทางภรรยาและเรื่องที่คิดยิงตัวตายบนรถนั้น เขาไม่เคยบอกใคร
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัย จะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง สาม เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimore Store ติดตามสั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ